สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนี่คือตีสิบเดย์ครับท่านผู้ชมฮะวันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 2 ของเดือนกันยายนแล้วนะฮะซึ่งเดือนนี้หลายๆคนอาจจะรู้สึกเศร้าใจนะครับเพราะว่าไม่มีวันหยุดพิเศษเลยต้องทำงานเต็มแม็กกันทุกวันจะไปต่างจังหวัดไกลๆแบบคนคนนี้ไปไหนไม่ได้นะครับ
เข้าใจเลยคุณอาเข้าใจสุดๆเลยเพราะรู้ว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะเศร้าใจที่ไม่ได้มีวันหยุดพิเศษเลยแพทก็เลยมีข่าวดีมาบอกนะคะซึ่งจะทำให้ทุกคนเนี่ยสดชื่นขึ้นได้แน่นอนไปเที่ยวไกลๆไม่ได้ไม่เป็นไรเลยแต่ไปเที่ยวที่โรบินสันได้ค่ะทางโรบินสันเนี่ยเขามีของขวัญพิเศษมามอบให้ทุกคนด้วยค่ะเพราะในเดือนนี้นะคะโรบินสันฉลองครบรอบ 45 ปีฉลองใหญ่เซอร์ไพรส์เยอะค่ะแจกหนักรถ Volvo EX30 มูลค่ากว่า 1,590,000 บาทและของรางวัลอื่นๆอีกมากมายกว่า 500 รางวัลนะคะรวมมูลค่ากว่า 18 ล้านบาทค่ะ
เท่านั้นยังไม่พอนะฮะเพราะโรบินสันยังจัดเต็มด้วยซุปเปอร์คูปองรับส่วนลดเพิ่มจากแบรนด์ต่างๆมากมายนะฮะ รวมมูลค่ากว่า 20,000 บาทเมื่อช็อป 1,000 บาทขึ้นไปอีกด้วยและพิเศษสุดครับมาเจอกับคาราวานโรบินสันที่แจกซุปเปอร์คูปองให้กับเหล่านักช็อปมาช็อปกันให้ฉ่ำกันไปเลย
ยังไม่หมดค่ะคุณอาค่ะนอกจากนี้ยังมีเพลงช็อปฉ่ำทำถึงนะคะจากคุณป๊อกไมเซ็ตที่มาสร้างความสุขในปีที่
โอ้
45 ของโรบินสันด้วยค่ะ
แต่ความเซอร์ไพรส์ยังไม่จบนะฮะยังมีอีกยาวๆอย่างเช่นวันนี้ตอนนี้ฮะที่มาเซอร์ไพรส์ในรายการของเราขอต้อนรับมาสคอตเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดนะฮะที่จะกลับมาสร้างความประทับใจให้กับเหล่าแฟนๆโรบินสันทุกคนนกโรบิน กลับมาเลย
โรบินสัน
เอาเย่
Oh oh
อ่ะ
ชอบที่โรบินสันอยากได้อะไรก็มี
อู้
ครบทุกไลฟ์สไตล์ทุกคนอารมณ์ดี ทุกๆวินาทีที่นี่การันตีว่าถูกใจจะวันไหนก็ happy
โชว์สเต็ปไปเลย นี่ น่ารักเนาะ
น่ารักมากแต่ไม่ได้จบแค่ความน่ารักของน้องนกโรบินของเรา เราจะไปสนุกกันต่อกับแฟชั่นโชว์แล้วก็มีมินิคอนเสิร์ตจากหนุ่มสุดฮอตค่ะคนแรกเลยพี่เทศไมรอนนะคะไปเจอกันได้ที่โรบินสันเชียงใหม่แอร์พอร์ตค่ะแล้วก็พี่จูเนียร์กาดบัณฑิตนะคะที่โรบินสันอุบลราชธานีค่ะพี่ไบร์ทรพีพงศ์โรบินสันชลบุรีและพี่จ๊อบทัชพลโรบินสันสุราษฎร์ธานีด้วยค่ะ
และที่สำคัญนะฮะห้ามพลาดนะครับพรุ่งนี้ 15 กันยายนเวลาบ่าย 2 โมงตรงขอเชิญทุกท่านไปที่โรบินสันทุกสาขาทั่วประเทศครับร่วมกันเป่าเค้กฉลองโรบินสันครบรอบ 45 ปีไปด้วยกันนะฮะพรุ่งนี้บ่าย 2 นะครับ
โห
ทั่วประเทศโรบินสันทุกสาขา
บอกเลย ถูกต้องค่ะฉลองใหญ่เซอร์ไพรส์เยอะแบบนี้สมกับเป็นวันสำคัญของโรบินสันจริงๆนะคะงั้นแพทพลาดไม่ได้แล้วคุณอาเดี๋ยวจะตั้งเตือนเอาไว้เลยนะเราจะรีบไปตั้งแต่เช้าแล้วจะขนไปทางบ้านเลยจะได้คุ้มแน่นอนค่ะ
จัดเต็มไปเลยแพทและสำหรับวันนี้นอกจากที่ต้องขอขอบคุณโรบินสันที่มามอบของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกคนแล้วก็ต้องขอขอบคุณ ร้านลูกโป่งบอลลูเนียนนะฮะวันนี้มามอบความสวยงามให้กับฉากของเราอีกต่างหากนะครับขอบคุณครับ
Yeah, Robinson. Oh oh.